สวัสดีครับวันนี้แล้วสิครับที่เลือกตั้งซ่อมที่ระยอง นะหลายๆคนก็ เอาใจช่วยนะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็ไม่จำเป็นต้องไปลงอะไรแล้วล่ะเพราะว่าเขาก็ได้เป็นรัฐบาลแล้วก็มุ่งหน้าทำงานต่อไปแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยก็กลัวว่าถ้าแพ้มาหรือถ้าเกิดกระแสตีกลับ มันจะเกิดผลที่แนวลบของพรรคก้าวไกลเป็นอย่างมากเพราะว่าก้าวไกลเชื่อมั่นว่าตัวเองเนี่ยจะแลนสไลด์แน่นอนในรอบหน้าและตอนนี้พรรคก้าวไกลก็ได้ว่าคะแนนเนี่ยต้องได้เยอะมากกว่าในรอบที่แล้ว นี่คือสิ่งที่ก้าวไกลเขาคาดหวัง ก็เลยเกิดวาทกรรม ปลอมๆขึ้นมาบอกว่า คนระยองกินข้าว หรือว่าคนไทยกินข้าว ไอ้ทฤษฎีนี้มันคือทฤษฎีการเหยียดมนุษย์ด้วยกันนะครับ หมายความว่าทฤษฎีที่บอกว่าเฮ้ยคนเรากินข้าวไม่ได้โง่นะไม่ได้กินหญ้านะทฤษฎีพวกนี้เขาจะพูดนะครับเพื่อที่จะ เหยียดบุคคลอื่นว่าถ้าไม่เลือกเขา ถ้าไม่เอาพรรคเขา แสดงว่าคุณกินหญ้าแสดงว่าคุณไม่ได้กินข้าวเหมือนประชาชนทั่วไป นี่แหละครับคือเทคนิคในการหาเสียงรูปแบบในการหาเสียง เช่นกับเทคนิคในการหาเสียงเพื่อให้ประชาชนทุกคนมาเลือกเขาแล้วก็บอกว่า จะมีนโยบายทั้ง300นโยบาย โอ้นโยบายนี้ดีมากเรียนฟรีเอ้ยนโยบายเงิน 3,000 ของคนชราเอ้ยและนโยบายเกณฑ์ทหารไม่ต้องมีนั่นนี่โน่นโอ้ยสารพัดนโยบายเยอะมาก นะครับแต่สุดท้ายแล้ว ทุกๆนโยบายไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าไม่แก้112ให้กับเขา เห็นไหมครับ สิ่งที่เขาวางสเต็ปไว้เนี่ย เราได้เห็นชัดแล้วจุดมุ่งหมายที่แท้จริง เขาไม่ได้วางไว้เพื่อมาสร้างนโยบายต่างๆให้คุณ ถ้าเขารักประชาชนจริงๆนะ ถ้าพูดตรงไปตรงมานะถ้ารักประชาชนจริงๆ จำเป็นจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ผลักดัน โอกาสและก็ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับประชาชนได้มากที่สุด ผลักดันทุกนโยบายของตัวเองที่ได้หาเสียงที่ได้ขอคะแนนเสียงจากประชาชนมาไว้นะและประชาชนก็เชื่อมั่นแล้วก็เทคะแนนเสียงให้นะจะต้องได้รับการตอบสนองอย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งแล้วครับ อย่างน้อยทำได้สักครึ่งหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้ทำทุกนโยบายไอ้300นโยบายเนี่ยก็ไม่เชื่อตั้งแต่แรกกันแหละว่ามันจะทำได้ทั้ง300นโยบายนะมันอาจจะทำได้ครึ่งหนึ่งหรือสัก100นโยบายก็ยังดีแต่นี่มันไม่ทำสักนโยบายไง ทำไมถึงไม่ทำสักนโยบายเพราะไปติด กับดักเรื่องเดียวคือเรื่องข้อแม้ของตัวเองที่สร้างขึ้น ตัวเองสร้างขึ้นเรื่องเกี่ยวกับดัก112ไง ตัวเองสร้างขึ้นเรื่องเกี่ยวกับสถาบันไง แล้วก็มาบอกว่าคนอื่นเอ้ย อย่าพูดไปมั่วนะ เราไม่เคยเกลียดชังสถาบันนะ เรารักสถาบันเหมือนกันนะเราอยากแก้112ให้สถาบันดีขึ้น แล้วตอนนี้ไม่ดีตรงไหนครับ ตอนนี้สถาบันไม่ดีตรงไหน แล้วคำพูดของคุณที่บอกว่าจะให้สถาบันดีขึ้นนั้น ทำอย่างกับว่าคุณบอกว่าสถาบันตอนนี้ไม่ได้ดีอะไร ไม่มีอะไรดีเลย ทั้งๆที่สถาบันเขาก็อยู่ของเขาก็อยู่เฉยๆนะครับ แล้วทีนี้คุณก็หามาบอกว่าพาปั่นกระแสให้คนโจมตีสถาบัน คุณลองไปดูสิครับคำว่าทำให้ดีขึ้น สาบานไหมล่ะกล้าสาบานไหมล่ะว่าอยากจะแก้112ให้ดีขึ้นตามที่ตัวเองบอกเห็นแต่ไปด่าสถาบัน เห็นแต่ว่าไปก้าวล่วงสถาบัน และผู้สนับสนุนคุณก็ไปยุยงเขาให้จัดการเลยด่าเลยอะไรทำนองเนี้ย ก็ไม่ห้ามปราม ปกติแล้วเนี่ยถ้าทุกคนไปเห็นในม็อบนะ โอ้โหคำพูดคำจาด่าทอแล้วก็เหยียดสถาบันอย่างทุเรศอ่ะ ใช้คำแรงๆนะครับใช้คำแรงๆด่าทุกวันทุกวันแล้วไอ้พวกที่อยู่ด้วยกันก็ไม่มีใครห้าม ไม่มีใครห้ามเลย แม้กระทั่งพรรคการเมืองที่อ้างว่าจะโอ้แก้ไข112ทำให้ดีขึ้นนะทำให้น่าเคารพขึ้นทำให้คนทั้งโลกสรรเสริญอะไรเนี่ยโม้ทั้งนั้นครับ เป็นเรื่องที่โม้เป็นเรื่องที่ไม่จริง ฉะนั้นการเลือกตั้งที่ระยองนั้น การเลือกตั้งซ่อมที่เหตุเกิดจากตัวเองอ่ะ ก็ตัวเองเป็นคนคัดบุคคลเข้ามาที่จะมาลงสสในเขตนั้นตัวเองคัดเลือกคัดสรรแล้วก็สกรีนคนไม่ดี นะครับมีปัญหาที่ตัวเองครับยอมรับผิดก่อน ขั้นตอนแรกยอมรับผิดก่อนว่า ขอโทษประชาชนนะครับขอโทษประชาชนชาวระยองนะ ซึ่งเราคัดตัวบุคคลแล้วมันเกิดความผิดพลาด มันได้คนที่ไม่ใช่บุคคลที่ตามที่กกต.หรือว่าตามที่กฎหมายเขากำหนด ก็ยอมรับผิดบ้างดิอันนี้ไม่ยอมรับผิดไม่พอนะครับ เทกันลงไปหาเสียงแล้วก็โจมตีพรรคการเมืองอื่นเขาอย่างสนุกสนานอันนี้ที่ผมพูดเนี่ยคือยังไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของสิ่งที่พวกก้าวไกลเขาไปโจมตีพรรคอื่นๆนะครับ แล้วก้าวไกลก็จะไม่มีใครคบครับ ต่อให้ได้คะแนนเสียงเพิ่มมากขึ้นในอนาคตจาก150เป็น170 180หรือ200อะไรตามที่เขาต้องการ รับรองครับพรรคการเมืองอื่นเขาไม่คบแล้วเขาไม่เอาแล้ว และกระแสทุกสิ่งทุกอย่างตีกลับในทางลบครับ เมื่อคุณเทคะแนนเสียงขนาดนั้นคุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้เป็นรัฐบาลแล้วประชาชนส่วนมากก็จะเริ่มตาสว่างเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเขาดูแล้วไงครับว่า พรรคการเมืองพรรคนี้ใช้นโยบายต่างๆที่ให้นโยบายมาก็คือเป็นแค่นโยบายล่อไว้เฉยๆนโยบายหลักหนึ่งเดียวของเขาก็คือแก้112เท่านั้นหรือยกเลิก112เท่านั้นคือ เน้นการแตะเรื่องเกี่ยวกับสถาบันเท่านั้นครับ ไม่ใช่ว่าจะเจตนาจะมาทำนู่นทำนี่ตามที่ตัวเองหาเสียงเอาไว้ ก็วัดใจกันแล้วครับพี่น้องชาวระยอง พี่น้องชาวระยอง ดีไม่ดีนะพี่น้องชาวระยองบอกให้ก่อน ดีไม่ดีอาจจะได้เลือกตั้งซ่อมรอบ3นะ ถ้ายังจะดันทุลังหรือว่าถ้ายังบอกโอ้ยกระแสยังดีอยู่อย่างนั้นนี่ กระแสก็คือกระแสครับ กระแสมันก็เป็นช่วงๆ ความหมายของกระแสก็คือเหมือนกับว่าคุณกำลังปั่นขึ้นเหมือนดารานะครับดาราในอดีต5 ปี 10 ปีกระแสเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลง กระแสมันสู้ความเป็นจริงไม่ได้ และทีนี้พรรคเพื่อไทยเขาได้เป็นรัฐบาลแล้วไง พอเขาเป็นรัฐบาลเขาทำไงครับเขาทำงาน เรื่อยๆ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  ก็ต่อสู้ทำงาน แล้วเขาก็ ไม่เคย สนใจอกสนใจเลยว่าใครจะว่าอะไรเขายังไงเขาไม่สนใจในเรื่องนั้น พอเขาทำงานแล้วมันมีผลงานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในอีก4 ปีข้างหน้า ฝันนะครับว่าจะแลนสไลด์ ผมนะครับบอกเลยครับว่า อย่าโกหกตัวเองด้วยความโกรธแค้นชิงชังนะ ที่จะอ้างว่าโอ้อีก4 ปีข้างหน้าแลนสไลด์แน่นอนโอ้ฝันครับ ได้แค่ฝัน ได้ถึง100หรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมว่าไม่ถึง100ครับ ยังไงก็ อย่าโกหกประชาชนอีกเลยว่าตัวเองเนี่ยกระแสดีและจะแลนสไลด์เพราะว่ามนุษย์ผมเชื่อว่า เขาจะค่อยๆไต่ตรอง บางอย่างอาจ จะไหวไปตามกระแสพอปุ๊บปั๊บมานั่งคิดอีกทีหนึ่งไต่ตรองอีกทีหนึ่งใช่ว่ะ มันเป็นอย่างนั้นว่ะผมเชื่อว่าเวลามันเปลี่ยนใจคนได้ เวลามันจะเปลี่ยนใจคนแล้วก็ทำให้คนเห็นความเป็นจริงครับ ประชาชนเขามองเห็นความเป็นจริงเขามองเห็นความเป็นจริงว่า ไอ้พอตัวเองมาเฉลยบอกว่า ถ้าผมตบัดสัตว์ผมได้เป็นนายกแล้วอ้าวไอ้ความหมายคำว่าตบัดสัตว์คืออะไรยอมถอยบางเรื่อง อ้าวแล้วก่อนหน้านี้บอกว่าถอยไปก็ไม่ได้อยู่ดีแล้วมันคืออะไร ก็ เหมือนกับว่าไอ้พวกด้อมมันตอแหลนะ แล้วก็หัวหน้ามันมาแฉเองพูดเองไปไปมากลายเป็นพรรคตัวเองกลายเป็นพรรคที่ไม่น่าเชื่อถือครับ พูดอย่างทำอย่างคิดอีกอย่างวันนี้พูดแบบนี้วันนี้เปลี่ยนไปอีกแบบนึงประชาชนเขาเริ่มจับทางได้ไง ผมเชื่อว่าประชาชนเขามีประสบการณ์และยิ่งโลกโซเชียลเนี่ยเขาจับผิดเขามองเห็นชัดนะครับ ลองไปดูอดีตสิครับว่าเขาพูดยังไงเขาทำยังไงและปัจจุบันเนี่ยพูดยังไงทำยังไงมันรู้ครับ อย่าไปใส่ร้ายพรรคอื่นเขาว่าตบัดสัตว์ ตัวพรรคตัวเองนะครับจอมตบัดสัตว์ และพรรคตัวเองก็แพ้แล้วพานด้วย ไม่ใช่ว่าไปดูถูกคนอื่นว่าแพ้แล้วพาน คุณลองไปเอา ลูกแก้วหย่อนใส่กระปุกกระปุกหนึ่งมี151อีกกระปุกหนึ่งมี349ไอ้151มันมากกว่า349ตรงไหน หรือแอบหยิบมาอีกสัก10-20ลูกเอามาเติมเป็น160 170มันก็ยังน้อยกว่าเขาอีก เพราะว่าเสียงที่คุณได้มันไม่ถึง250แล้วคุณไม่สามารถรวมใครได้ถึง200แล้วแหละตอนนี้ ต่อให้ไปลากพรรคอื่นๆที่คิดว่าโอ๊ยจะร่วมเป็นร่วมตายด้วยกันก็ไม่ถึง200ครับ เพราะว่าพรรคการเมืองอื่นๆเขารวมกันเป็นหนึ่งเดียวก็เป็นเสถียรภาพแล้วก็คือฝั่งรัฐบาลกับคุณฝั่งฝ่ายค้าน อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ คือแนวความคิด ตอนนี้เขาบอกว่า ต้อง พรรคตัวเองเท่านั้น แนวความคิดนี้ เป็นแนวความคิดที่ไม่ถูกต้องนะครับ ก่อนที่จะมาบอกว่าเอ้ย พรรคฉันชนะแล้วเนี่ย พรรคอื่นแพ้นะแพ้พรรคฉันนะ ไม่มีใครแพ้พรรคคุณครับ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขกติกามีเขียนไว้บอกชัดเจนว่ารวมเสียงให้ได้เท่าไหร่รวมเสียงให้ได้เท่าไหร่นี่คือความเป็นจริงโลกความเป็นจริงไม่ได้ อ้างว่า พรรคตัวเองเท่านั้นที่จะสามารถที่จะเป็นหนึ่งได้ จะเอาแต่ตัวเองอ่ะ เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอ กูไม่พอใจกูบอกคนนั้นคนนี้ไปว่าเอ้ย พรรคนี้ตบาสัตว์พรรคนี้ไม่ดีนะ พรรคนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ไม่ดูพรรคตัวเองเลย เอาเป็นว่าเลือกตั้งระยองรอบนี้เดี๋ยวก็ได้เห็นครับว่าจาก ที่ คุณมั่นอกมั่นใจว่า จะต้องได้คะแนนคืนมาก็แค่คะแนนคืนนะครับ พรรคเพื่อไทยเขาไม่เล่นด้วยอยู่แล้ว พรรคอื่นๆก็ไม่เล่นด้วย เหลือแค่ประชาธิปัตย์ กับก้าวไกล ยังไงเสียก็ส่งกำลังใจให้ประชาธิปัตย์แล้วกันนะครับ ใครที่เป็นเสื้อแดงหรือใครที่เป็นเสื้ออื่นเทไปให้ประชาธิปัตย์กัน จะได้แบบว่า ช่วยๆกัน ฉีกหน้ามันสักทีนึง จะได้รู้หรือต่อให้ก้าวไกลได้กลับมาเหมือนเดิมก็แค่เสียงของคุณ เสียงเก่าของตัวเองที่ทำปัญหาไว้ไง เข้ามาในรอบสองแล้วรอบสามอาจจะได้เลือกตั้งซ่อมอีกเร็วๆนี้ด้วยซ้ำไปถ้ายุบพรรคถ้าตัดสิทธิ์ คณะกรรมการบริหารพรรคแล้วก็ตัดสิทธิ์ทั้งยวง ถ้าเป็นอย่างนั้นจบอีกนะได้เลือกตั้งรอบสามอีกนะหรือว่าคุณสมบัติของสสคนที่เอามาเลือกอยู่ตอนนี้ เกิดปัญหาอีกก็ได้เลือกตั้งรอบสามอีกนะ และใครรับผิดชอบครับ ประเทศชาตินี่ตอนนี้บอกเลยอย่างเดียวว่าผมเชื่อว่าทุกคนไม่อยากให้มาติดลมหรอก ทุกคนอยากให้มันเดินหน้าไป ถ้าคุณจะอ้างแต่ว่าเขาไปจับมือกับเผด็จการจับมือกับกลุ่มเก่าอย่างเงี้ย จะบอกให้ว่าความหมายของคำว่าเผด็จการนั้น มันคือแนวความคิดเป็นหลัก ตอนนี้เมื่อเขาเข้าอกเข้าใจกันแล้วเมื่อทหารตำรวจ และพลเรือนสามารถที่จะเดินงานร่วมกันได้ประเทศนั้นๆมีเสถียรภาพครับ อ่ะแล้วยกตัวอย่างเช่นถ้าเอาก้าวไกลเข้าไปแล้วก็ไปทะเลาะกับทหารอยู่ตลอด จะไปเล่นแต่งานแต่สถาบันตลอดเอาถามหน่อยเสถียรภาพทางการเมืองคุณอยู่ตรงไหน แล้วคุณมั่นใจหรือว่าจะจับมือกันและพัฒนาประเทศนี้ให้ดีขึ้นได้ตามที่คุณบอกว่าโอ้ยเข้ามา100 วันทำได้เข้ามาทำทันที เราจะแบบเราทำให้ดีเราจะไปดึงงบประมาณในส่วนนั้นส่วนนี้มาเราจะไปดึงงบประมาณกองทัพมาพูดเป็นเล่นเราจะขึ้นภาษีนั่นนี้เนี่ยเฮ้ยแบบทิ้งภาระให้ประชาชนประชาชนรับได้อยู่แล้วถ้าพรรคเราเนี่ยประชาชนรักอยู่แล้วชอบอยู่แล้วเฮ้ยคิดไปเอง คิดไปเองคิดเองเออเอง สรุปเอง นี่แหละครับโอเคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมอาจารย์โชว์นะครับอย่าลืมกด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะครับอาจารย์โชว์คนเสื้อแดงแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ การเลือกตั้งซ่อมระยองด้วยต่อให้พรรคเพื่อไทยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ เทคะแนนให้ประชาธิปัตย์ไปเพื่ออย่างน้อยก็ฉีกหน้าไอ้พรรคกุ๊กไก่น้อยไปหรือถ้ากุ๊กไก่ได้เข้ามาอีกก็ไม่มีผลกระทบอะไรต่อพรรคเพื่อไทยนี่เราก็ยังจะต่อสู้ต่อไป เกมการเมืองมันเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้ก็จะมีแค่บอกว่า แดงกับส้มครับ ที่จะลบกันในอนาคต สมการการเมืองมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังอาจารย์โชว์ครับสวัสดีครับ